มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
สวัสดีครับ กับผมสุรินทร์ พิศสุวรรณครับ ในฐานะที่เป็นคน จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย มีความรู้สึกดีใจและก็ภูมิใจกับความเจริญก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เพิ่งได้รับรายงานว่าขณะนี้มี หลักสูตรปริญญาตรี สามสิบสาม หลักสูตร มีหลักสูตรปริญญาโท ยี่สิบสาม หลักสูตร แล้วก็กำลังจะเปิดคณะนิติศาสตร์ทราบว่าปีนี้นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ปีแรกออกไปทำงานแล้ว ก็น่ายินดีอย่างยิ่งครับ ได้เห็น วิวัฒนาการของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มาตั้งแต่ต้น ในฐานะที่เป็นสสแล้วก็ดูแลพื้นที่อำเภอท่าศาลาโดยเฉพาะ จึงมีความรู้สึก ปิติ ยินดีที่ได้เห็นความเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทราบว่าปีนี้จะเป็นปีที่ ยี่สิบสาม ย่าง ปีที่ ยี่สิบสี่ ของประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ก็ถือว่ากำลังจะเข้าวัยเบญจเพสถ้าเป็นคน เป็นโอกาสที่สำคัญยิ่งก็หวังว่าความเจริญก้าวหน้าต่างๆที่เราเห็นมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปีเนี่ยจะ ก้าวหน้าต่อไปแล้วสามารถที่จะรับใช้สังคมส่วนนี้ของประเทศ ภูมิภาคส่วนนี้ของประเทศและโดยเฉพาะยิ่งนครศรีธรรมราชได้อย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น บริบทต่างๆมันเปลี่ยนไป ตั้งแต่สมัยที่เราก่อตั้งมหาวิทยาลัยกัน จนกระทั่งขณะนี้เพราะขณะนี้ประเทศไทยกำลังจะเข้าไปสู่ประชาคมอาเซียน จะมีโอกาสมากขึ้น จะมี ความหลากหลายในเรื่องของอาชีพ ทางเลือกของเยาวชนแล้วก็ มาตรการในการเตรียมตัวการผลิตบุคลากรการอบรม การ ให้การศึกษา กับเยาวชนรุ่นใหม่ ซึ่งเขาจะใช้ชีวิตในประชาคมอาเซียน มากกว่าพวกเราเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นต่อไปนี้ผลิตนักศึกษา ผลิตนักวิชาชีพต้องคิดถึงตลาดอาเซียน ต้องคิดถึงโอกาสในตลาดอาเซียนต้องคิดถึงตลาดหกร้อยกว่าล้านคนต้องคิดถึงสิบประเทศ เราจะไม่ผลิตบุคลากรของเราเพื่อประเทศไทยอีกต่อไป และเมื่อก้าวเข้าไปสู่อาเซียนได้เนี่ยแน่นอนก้าวต่อไปก็คือก้าวสู่เวทีโลกได้ ตรงนั้นแหละครับที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่อินเตอร์จริงๆ เป็นประเทศที่บูรณาการเข้ากับตลาดโลกได้จริงๆและเป็นประเทศที่จะได้ประโยชน์จากตลาดที่มันเปิดกว้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นอาเซียนหรือตลาดโลก แต่อย่างไรก็ตามแต่ภารกิจอีกอันหนึ่งของมหาลัยก็คือ การรักษา เอกลักษณ์ของความเป็นไทย ความเป็นภาคใต้ของประเทศไทยความเป็นปักใต้ของคนนครศรีธรรมราชเอาไว้ให้ได้เพราะฉะนั้นเรื่องศิลปะเรื่องวัฒนธรรมเรื่องการรักษาเอกลักษณ์เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของตนเองพื้นภูมิหลังของตนเอง และรู้ปัญหาของตัวเองในขณะนี้ว่าเรากำลังเผชิญปัญหาอะไรบ้าง ถ้าเราทำได้อย่างนี้เนี่ยเราจะเตรียมตัวลูกหลานเพื่อให้เดินเข้าสู่อนาคตด้วยความมั่นใจยิ่งขึ้นภารกิจเหล่านี้ผมเชื่อว่าวลัยลักษณ์ทำได้และวลัยลักษณ์จะทำได้ดีและจะทำได้ สำเร็จลุล่วงถ้ามีอะไรให้ผมได้ช่วยเหลือสนับสนุน ทุกด้าน ผมพร้อมและยินดี และพร้อมที่จะร่วมเฉลิมฉลองความสำเร็จของวลัยลักษณ์ในปีต่อๆไปครับขอบพระคุณครับ